3 2 1 action
อย่าเอา อย่า
กินข้าวเลยกินข้าวเลยสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ ทีมงานน้องบีเอ็มสาย555บวกสายกินกินกินนะครับตอนนี้น้องบีเอ็มจะมาโชว์การกินข้าวเย็นให้ FC ดูนะครับเชิญเลยเย้โอเคพอก่อนจัดการเลยลูกจัดการเลยเดี๋ยว FC หนูจะได้หิวข้าวตามหนูไงโอเคไหมกินข้าวงำๆเลยเนาะโอเคงำๆเลยงำมีผักด้วยกินให้หมดนี้นะผักนะโอเคไหม ไม่
เอาป๊าป๊า
โอเคครับได้ครับกินข้าวเลยครับกินข้าวเลยพ่อก็ได้กินเหมือนกันพ่อกินเหมือนกันพ่อเห็นหนูกินข้าวแล้วพ่ออยากกินข้าวมากเลยเนี่ย งำๆเลย
ออก
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนโอเคโอเคผมเครื่องเลยโอเคโอเคเดี๋ยวพ่อจะให้น้องเบียมกินหมดเลยเนาะโอเคเนาะโอเคโอ้โหใส่หัวเลยโอเคโอเคตามนั้นครับกินเลยลูกโอเคกินเลย
N I O T W A K S N I N I O T W A K.
ไหน อันที่เป็นรูปอะไร
อันนี้มันเป็นความลักษณะ
โอเคได้เลย
กระโดดกระโดด
โอ้ยอย่าทำงั้นถึงจะแตกนี่อันนี้เหรอ
ใช่กระตีกระตี
โอเคมาเดี๋ยวพ่อเก็บไว้ก่อนนะกินข้าวก่อนนะกินข้าวก่อนนะโอเค โหบอกว่าจะเปิดจริงๆโอ้ยนี่ก็ติดเข้าแล้วเนี่ย คุณนาย เดี๋ยวโอ้ยตายเลยเครียดเลย ไม่ให้ความร่วมมือเลย ไหนทำท่าอะไรดูหน่อย ทำท่าอะไรนะเดี๋ยวพ่อไม่เป็นไรพ่อไปตักเขาก็ได้ตักปุ๊บเดี๋ยว